ตรง OTR ตรง OTR
ลิฟต์ก็อยู่เฮ้ยมัน
ญาติเยอะญาติเยอะ
ปั๊มมันตรงผ่านปั๊ม หลังนี่
เขาจะสวนไปหาเพื่อนเขาพี่ไปไม่ได้เยอะเกิน
อย่าไปกลัวมันไม่มีอะไรจะเสี่ยงแล้วอย่าไปกลัว
พี่เชคกี้
พี่ไปตามมาเลยพี่ไทย
ทางเดิมพี่กลับมาอังกฤษ
ได้
ผมซ่อมรถไปเดี๋ยว
อย่าไปหยองอย่าไปหยองเราไหวเฮียอย่าไปกลัว ตายก็แค่เกิดใหม่สัตว์
ปืนก่อนถึงปั๊มดีจีก่อนถึงปั๊มดีจี
หลังคุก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  เลยเพื่อนเคสเต็มเลยเพื่อนเคสอยู่นี่เต็ม
โอเคโอเคโอเค
เยอะมากเยอะมาก
พวกมันเหรอ
ออกได้ไหมอาดอกออกได้ปะหรือว่าจะยัดไปเลย
พวกมันเยอะหรือว่าอะไร
พี่ไทยอยู่ไหนพี่
พี่อยู่ที่ขายหมู
โอเค
มาตินอยู่ไหน
จูโฮไงตะกี้นะ
มากอ่ะแต่กูซุนอ่ะ
จูโฮไง มันบอกมันชื่อจูโฮ
ก็ อุ้มอยู่ปะดัง อุ้มอยู่นะพี่อยู่ทางไปปั๊มไดโน
ไอ้ตัวหลุดตัวหนึ่งให้อุ้มเลยป่ะ
ไม่อุ้มไม่อุ้มอุ้มมันทำเหี้ยอะไรมึงคิดดิแยกแยะคิดกับแยกแยะไม่จะเป็นอะไรโง่ๆอ่ะไม่ต้องถามไม่สัตว์ ไอ้เหี้ย
แถวทะเลทรายพวกมันเต็มเลยตามโค้งอ่ะ
ใช่ใช่
ถามอย่างโง่ไอ้เหี้ยเหมือนสั่งกะเพรามาอย่างเงี้ยแล้วบอกเขาว่าเออมีกะเพราไหมไอ้สัตว์อย่างโง่
ตรงไหนแล้วอยู่หน้าคุกแล้ว
<laughs>
ทางนะหน้าคุกเลยไฮเวย์กำลัง
ทางไหน
เข้าคุก
จุกรอดแล้วพี่จุกรอดแล้วเคส
ตามอยู่ตามอยู่
เอาใครไปปั๊มดีจี
ไม่งั้นมันถามโง่อุ้มเลยไหมอุ้มเลยไหมจะแพ้อยู่แล้วอุ้มไหมไอ้เหี้ยมันโง่ไหมล่ะเหมือนสั่งกะเพรามาแต่ถามแม่ค้าบอกว่ามีกะเพราแบบได้ใส่กะเพราลงมาไหมอะแบบสั่งกะเพราอะไอ้เหี้ยนี่ก็คำถามแบบโง่ๆอะ แบบมึงรู้อยู่แล้วมึงจะอุ้มไปทำเหี้ยอะไรสัตว์ เนี่ยจะแพ้อยู่แล้วเนี่ยมึงรีบช่วยเคสเพื่อนเนี่ยจะได้ถ้ามึงช่วยหมดจะได้ต่อ
หน้าบ้านตะเวทละ
ไปกู
ไอพี่ชาลิฟนะ
ขำหน่วยขำหน่วยล่าสุดขำหน่วยกูกิ้งว่ะ กูกิ้งนะกว่าจะหลุดนะ
กิ้งแบบไหนจกดึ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 ก
ผมกิ้งลงผมกิ้งลงจ้ะมันอยู่หน้าบ้านตะเวทมันจะเอากูไอ้เหี้ยมันห้าวจัด
ดึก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 อะไรบ้าจกดึกกิ้งอ่ะ
หายไปนะหายไปนะ
อุ้ยรอยเลือด
มันอยู่เขาหน่วยอยู่เขาหน่วย ลาง
ๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อ รถอะไรไว้จุก
รถกบรถกบสี่รถกบสี่
กบสี่ตรงไหนละ
ล่าสุดอยู่เขาหน่วยอ่ะผมเห็นลางๆบนเขาอ่ะเดี๋ยวผมล่วงมาบนเขาอ่ะ
มันวอเรียก มันวอเรียกเพื่อนนะวอเรียก
ไปเถอะไปช่วยเพื่อนดีกว่า
แยกเลย
มันยังอยู่บ้านทาเวทปะพี่โล แท็กข่าวมันไม่น่าใช่หรอก
เหมือนจะครบแล้วหรือเปล่าเจ๊
เป็นไงไททานิกจมน้ำ
ตาม เคสไปก่อนตามเคสไปก่อนจบแล้ว
ยังไงจบแล้ว
มีใครขายรถประมูลสักคันไหมสัตว์เดี๋ยวกูจะเอาไป remap หาซื้อรถประมูลสักคันหนึ่งดีกว่าเฮียมีไหม JDM อ่ะไอ้เหี้ย JDM มีไหมสักคันไหมอยากแบบ RX7 อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบซูเปอร์ ไอ้เหี้ยอยู่ที่ใครหมดวะ ไอ้สัตว์เอ้ย33อ่ะไม่ชอบอ่ะดิ ไม่อยากได้อ่ะ32พอว่า หุ้ย เฮ้ยที่อะไรวะ ไม่เอาอะ เฮ้ยมีใครที่มันขายรถประมูลบ้างไหมวะแก๊งไหนอะ
เหมือนโคอีขายคันหนึ่งครับ
รุ่นอะไร
เดี๋ยวผมโทรถามให้เลย
มี BM อ่ะพี่ BM 4ประตูอะไรไม่รู้
เฮ้ยไม่อยากได้4ประตูอ่ะมี2ประตูแบบทรงสปอร์ตไหมแบบ90 JDM อะไรประมาณเนี้ย มีปะ
มีคนขาย NSX ตัวใหม่อะลูก
NSX ตัวไหนวะ
NSX ตัวใหม่
Honda เหรอ NSX อ่ะ
ครับ
อ๋อเหมือนรถเราปะเหมือนที่เราเคยมีปะ รถเก่าเราปะอย่างเฮี้ยเลยคันนั้นไม่เอา ไอเชอริฟจ่ายเงินมันด้วยนะ10 ล้าน โป้งไว้ก่อน มีใครมีเงินช่วยแก๊งได้ปะ อันนี้หรือว่ากูต้องหาจ่ายคนเดียววะเนี่ยเงินแก๊งเนี่ย เนี่ยแบบนี้แล้วก็ ต้องกูแล้วใช่ไหมสัตว์ ผมต้องไปตามหารถปะโคยใช่ไหม มันจะมี 90 อีกคันหนึ่งอะซูบารุใช่ปะ มันจะมีซูบารุด้วยแล้วผมจำไม่ผิดอะสีน้ำเงินอะสวยๆอะ แล้วก็มีเลดริปเปอร์ป่ะที่มันมีไอ้นี่เหมือนกันอะ จำสามไม่ชอบไม่เอา ใช่อยากได้รถญี่ปุ่น ไปเอาคนมาคนละล้านนี่รวมตังค์ดิจะจ่ายเขาใครมีตังค์บ้าง
ลงได้แล้วลงได้แล้ว
59
ไม่มีโทรศัพท์
จุกเผื่อกูด้วยร้านนึงอ่ะ
พี่ผมมีอยู่2 ล้านพี่ตอนนี้
ก็พอดีเลยเด็
มีหลัก
พอดีเลยเด็
หมดตู้
ทำอะไรครับคุณลุงครับ
59 59
รวมเงินเหรอครับคุณลุง
ใช่รวมเงินจ่ายเขานี่ไง
คุณลุงเลขอะไรครับคุณลุงเลข
59 59
โอ้มีดอกมีดอกพี่ลุง
รวมเงิน59 59
งานใหญ่ไหมพี่ตูนงานใหญ่ไหม
ไอ้เข้ามายังไม่ทำเฮียอะไรโดนอุ้มไปอุ้มมา
ผมล้านหนึ่งนะครับคุณลุง
โอเค
ไอ้จุกยืมโทรศัพท์ดิ
ไม่เป็นไรพี่ตูนไม่เป็นไรพี่
เลข149
59 59
มีหาไหมครับถ้าขอหน่อยครับ
ไอสัตว์
344ครับ
ทำไมเขายืนกันหนาตึบเลยวะทำไมเรายืนกันมืดเลยเนี่ย
โดนอุ้มไง
จุกเลขอะไร
59 59
ผมเลข255พี่ไม่ใช่ดิเนี่ย
แล้วก็อยู่ในตู้หลายคนด้วยของเราอ่ะ
เฮ้ยมันมีแก๊งไหนที่มันขายรถญี่ปุ่นบ้างวะ
59เฉยๆใช่ไหม
เดลิเปอร์ขายอะไร
ไม่รู้ครับมันเคยจะขาย
มันบอกว่ามันจะขาย S15 ใช่
เฮ้ย S15 อยากได้ มีหรอ
59เฉยๆใช่ไหม
59 59มีหรอ
F15 นี่ของซิกซิกเก่าอ่ะ
โอ้ย S15 อยากได้ สวย ใครมีเบอร์ RP บ้างอ่ะ
รวมวันนี้หน่อย
S15 ของไอ้ม็อกโค
ลุงเรียกอะไรครับ
ม็อกโคเคยใช้อ่ะ
ชิโร่ชิโร่
ใครถามไหมมึงมีคนถามมึงไหมว่า มันเคยอยู่ยังไงกูถามว่ามันตอนเนี้ยมันอยู่ไหนแค่นั้นเองกูถามมึงป่ะไอสัตว์
บอกแล้วครับลุง
อันนี้มันนี่หน่อย
มาอีกขาด5 ล้าน59ใครมีสมทบหน่อย ใครรวยๆก็จ่ายมาเฮ้ยใครมีตังค์เยอะๆก็มาเหอะ5 ล้านเอง
ลุงครับผมมีร้านสุดท้ายแต่ผมช่วยอีกร้านก็ได้ครับ
59 59เออดีเว้ย
หมดชีวิตแล้วครับ
ตังค์2 ล้านดิ
เอ้ยพี่
กูจะไปช่วยล้านหนึ่งแล้วเก็บไว้เองล้านหนึ่ง แล้วก็บิด
ไอ้เหี้ยขาด5 ล้าน มาใครก็ได้มายืมให้กูยืมก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูใช้คืน5 ล้านมีใครมียืมไหม5 ล้านเดี๋ยวใช้คืน โอเคไม่เป็นไร
ที่นี่เขามีเซ็นเช็คก็วะ
ถ้า50,000ผมมีอยู่
ไม่แต่ชาลีอยู่ป่ะว่าแต่ชาลีมีเปิด
เขาเมื่อ
ลุงเรียกอะไรนะครับ
เขาเมื่อ
เอ้ยมือตังกูมีเท่าไหร่อ่ะ
2 ล้านครับ
เอามา2 ล้านเลย59
เรียกเขาทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยเข้าห้องน้ำเหรอ
เขาเติมน้ำอยู่
เหมือนพี่แก๊ปเขาจะซื้อรถอะครับ แต่เขาบอกว่าให้ก่อนได้20 ล้าน
แก๊ปไหนวะ
งานเล็กแล้ว
ในแก๊งเราเนี่ยครับ
เอา
เขาบอกให้ก่อนได้20 ล้าน
โอเค โอเค เอา ขายคนในแก๊งที่สุดเอาบอกเอาเงินไปเลย ไม่อันนี้คือเงินที่ต้องเอาไปจ่ายเขาไงมันก็ต้องใช้เงินแก๊งไอ้เหี้ยทุกวันเนี้ยไอ้เหี้ยกูใช้เงินตัวเองออกตลอดเลยนะเงินแก๊งเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละคนแม่งมีก็เก็บไว้กันขี้งกกันไอ้เหี้ยไม่อยากจะพูดหรอกเอาจริงๆอ่ะ อันนี้เราแพ้ส่วนรวมนะอันนี้มันไม่ใช่แบบ อะไรเลยนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยพร้อมแล้วเฮ้ยพร้อมแล้วมาดิ พร้อมครับพี่
ครับ
ไอ้แก๊ปมายังไอ้แก๊ปมายังชิโร่ ไหนวะ
ลุงเรียกพี่ลุงเรียก
เอามา20 ล้าน59
ต่อเลยนะครับลุง
59 59
ผู้หญิงเขาโกหกมันก็เชื่อไอ้เหี้ย
20 ล้านมึงจะเอารถไม่ใช่หรอ
อ๋อลุงขาย20หรอ
เออไม่ขาย20เชี่ยอะไรสัตว์มึงบอกผ่อนจ่ายไม่ใช่หรอจะเหลี่ยม
ไม่มันมีคนในแก๊งติดหนี้ผมอยู่ครับลุง
ใครติดหนี้มึง
ก็มีเนิร์กพี่พิง
ไม่ตอนนี้มึงมีเงินเท่าไหร่
14ครับ
14เอามาก่อน14ก็ได้
ถ้าโอนให้ลุงไปเมื่อกี้ก็เป็น15
อ่ะเอาโอนมาอันนี้เงินแก๊งไม่เกี่ยวล้านนึงดิ
เอา14ก่อนนะ
เออ14แล้วค่อยจ่ายชิโร่จำไม่ได้แล้วเอารถให้มันไปเลย เลข59
งั้นขาย38นะครับลุง
เออ มาแล้วครับ
เตือนไว้ดิ
ครับผม พร้อมคุยแล้วนะครับ
ครับผม
อ๋อพี่
โอเคทั้งสองฝ่ายไม่มีอะไรผิดใจกันนะครับ
มันไม่มีอยู่แล้วครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคครับ
ไม่มีจริงนะเนี่ย
เรื่องใน story ครั้งนี้ครับ
ไม่บีไม่บี
แต่ไม่บัฟผมสู้ไฟไม่ได้จริงลุงจริงๆ
ไม่มีไม่มี
พวกผมจะไม่มีกำลังใจเล่นจริง
เออไม่มี
มันต้องด่ามันถึงจะสู้ได้
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเจอกันใหม่
ไม่เก็บตังค์หรอครับซีซีไม่เก็บตังค์หรอครับเขาด่าเขายอม
ซีซีเขาไม่ได้ยินครับซีซีไม่ได้ยิน
รอบหน้าค่อยเจอกันใหม่ตอนนี้พวกกูแค่ไปขึ้นอาวุธกับจำนวนคนที่มันยังขาดแค่นั้นเอง
โอเคโอเคครับ เรื่องใน story ที่เกิดใน story เนี่ยครับคือให้มันจบใน story นี้เนาะ
มันจบอยู่แล้วมันจบอยู่แล้วครับ
ครับผม
บอลเลขอะไร
เดี๋ยวโอนมา TC ครับลุง
เลขอะไรครับ
เลขอะไรเลขอะไร
เล็กบอกเลขกระเป๋าอย่าให้บอลเอาไม่เอา
cover กระเป๋าเลขอะไร524ครับลุง524
จะไปพูดอะไรยังไม่พูดอะไรเลย
ขออนุญาต
จ่ายแล้วครับ
รับตังค์แบบเต็มใจเลยนะ
เอาเลยเดี๋ยวไปเอาคืนรอแป๊บนึง ฝากไว้ก่อน
กูอ่ะ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
กระเป๋าอะไรครับ
เฮ้ยมาขอ
914
ผมขอโทษนะครับพี่ผมบัฟไปหลายคนเลยนะครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ได้โกรธนะผม
ไม่ต้องขอโทษมันยังไม่จบบอลมันยังไม่จบ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกจบแล้ว
ไม่หมายถึงมึงก็ยังอยู่ที่นี่กูก็จะกูแพ้กูก็จะสู้ใหม่กูไม่ได้แบบแพ้เสร็จไม่เอาแล้วครับผมไม่สู้แล้วครับมันไม่ใช่แบบนั้นสำหรับกูอ่ะ
ไม่อยู่ในเฟรมนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถามว่าตอนเนี้ยต่อได้ไหมได้ยังได้อีกนะถ้าอยากเล่นต่อกูเอาอีกนะ
ใจเย็นๆลูกพัก
กูไม่จำเป็นต้องพักเอาต่อไหมล่ะสัก50 ใบกูเล่นได้อยู่แล้ว
เขาว่าโอนยัง
กูบอกไปแล้วว่าพวกกูแพ้ทำให้พวกกูมีไฟสัตว์ กูไม่เคยกลัวอยู่แล้วไอ้เหี้ย ได้
ลุงมาดีกว่านี้ลุงค่อยมาล้วงเอาแล้วกันนะครับ
เออได้อยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแยกย้าย
แต่คงล้วงยากหน่อยนะครับลุงล้วงยากหน่อยนะครับลุงมือรอบอ
ขอโทษเขาด้วย
ขอโทษนะครับพี่
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไอชิโร่มานี่ดิ
ครับพี่ขอโทษครับ
ชิโร่